ต้องบอกก่อนนะคะว่าองค์พญานาคเนี่ยท่านประทานโชคลาภ
อืม อืม
เงินทองทรัพย์
ครับ
ให้กับลูกหลานพญานาคทุกคน
อืม
และที่สำคัญมนนะเมตตา มนนาคี หากผู้ใดได้ต้องมนนาคีมนนาคราชแล้ว หน้าตาของคุณจะผ่องใส จะต้องเหมือนจะสู้กับแสงอะค่ะ
อืม
เวลาแสงส่องที่ตัวคุณอะคุณจะสว่างที่สุด
อืม
คุณจะเป็นคนที่ดูหน้าตามีบุญบารมี ผิวพรรณผ่องใส หน้าตาเบิกบาน เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนสวย เป็นคนดูดีเลยล่ะ ใครที่ไม่สวยนะบอกเลยมาปุ๊บนะหากได้ต้องมนนาคีแล้ว หรือต้องมนนาคราชแล้ว คุณจะเป็นผู้มีทรัพย์ มีเงิน มีอำนาจ มีปัจจัยทรัพย์ มีเพื่อน และที่สำคัญคุณจะได้น้ำเมตตา อยู่ที่คุณอธิษฐานด้วยนะคะ
มนต์นาคราชมันทำงานยังไงอาจารย์
เกิดจากท่านจะประทานมาให้เราหรือไม่
อืม
เราอยู่ที่การตั้งจิตอธิษฐาน นำหน้าขึ้นรับ
เงยหน้าขึ้น
ใช่ค่ะ เงยหน้าขึ้น ทุกคนจะเข้าใจว่าดวงจิตของมนุษย์จะอยู่ที่ใจ
อืม ครับ
ไม่ค่ะ ดวงจิตของมนุษย์อยู่ที่กลางหน้าผาก ตรงกลางจักระเนี้ยจะสามารถสื่อสารกับสามโลกได้
อืม
ดังนั้นเวลาที่เราเงยหน้าผากขึ้นเนี่ย ท่าน จะอธิษฐาน ท่านจะเปล่งพลังบารมีเนี่ย
อืม
มาสู่ต้องที่หน้าผากหน้ากายสังขารของเรา ตรงนี้จะเป็นจุดรับพลังได้ แล้วจะทำให้เรามีหน้าตาที่ผ่องใส แล้วก็ทำให้เรามีน้ำเมตตา ทำให้เราดูดีดูสวยตลอดเวลา เวลาพูดจาก็มีแต่คนเชื่อถือ มีแต่คนอยากรัก มีคนเมตตาเรา